ไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับองค์นี้เป็น พระสมเด็จนะครับองค์นี้ องค์นี้นะเป็นพระสมเด็จนะครับ อกล่องหูติ่งนะครับองค์นี้ ปี95นะครับ เนื้อท่านจะจัดเลยนะขยายใกล้ๆนี่ อันนี้จะเป็นผิวแห้งเลยนะครับ ท่านจะมันจัดเลย ดูง่ายนะครับ ปกล่องหูติ่งนะครับพิมพ์ถาด3ชั้นนะครับตรงนี้ ปี95นะครับ นี่ พระพักตร์ท่านนั้นจะกลมนะครับ มีเกล็ดเรียวนะครับจรดซุ้มเลยตรงนี้ จัดอยู่พิมพ์นะครับที่สวยนะครับปี95นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมองค์ต่อไปเลยนะครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่อ้นนะครับตรงนี้ วัดบางจากนะครับ นี่ มันจัดเลยนะครับวันนี้แก่น้ำมันต้องเอวนะครับ มีคราบน้ำมัน จะกดจากด้านหลังนะครับจะมีขอบปิ้น จากด้านหลังนะครับ นี่ ขอบด้านหลังจะมีรอยตัดนะครับ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆเลย นี่ บางองค์ก็ไม่เหมือนกันนะครับอยู่แต่ แล้วแต่สภาพนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่อ้นนะครับ จัดเลยนะองค์นี้ องค์นี้น่าจะเป็นยุคปลายของท่านนะครับ แก่น้ำมัน ดูในสภาพที่สวยครับสมบูรณ์ ไปชมอีกองค์ต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นี่ มีรอยยุบรอยย่นนะครับของมวลสารนะครับ ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับองค์นี้ โอเค เดี๋ยววันหลังผมจะมาขยายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับองค์นี้ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังเลยนะครับองค์นี้ เป็นเม็ดมวลสารเยอะองค์นี้ ชมอีกองค์ต่อไปนะครับองค์นี้ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เลยเหมือนกันนะครับองค์นี้ เนื้อจัดจ้านเลยนะครับองค์นี้ จัดอยู่ในพิมพ์ใหญ่เลยครับซุ้มจะใหญ่นะครับองค์นี้เกศทะลุซุ้มเลยนะครับองค์นี้ เนื้อมันจัดเลยนะครับเนื้อเก่า ไปชมอีกองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์สุดท้ายนะครับองค์นี้ นี่ องค์นี้ก็จัดอยู่ในพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งนะครับแต่ใน จะยุคปลายนะครับตรงนี้มีเป็นมวลสารเต็ม เดี๋ยวไปส่องใกล้ๆก็ได้ นี่ จัดเลยนะครับตรงนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตรงนี้ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ